สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด วันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศในการพูดคุยกันบ้างนะคะ สาเหตุก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยมานาจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับนาร์ซิสซิสต์ให้คุณผู้ชมฟังนะคะ แต่เรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่คุณผู้ชมท่านหนึ่งเขียนมาหามานา แล้วก็แสดงเจตจำนงว่าอยากจะให้มานาอ่านเรื่องของเขาออกคลิปนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะมาฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าคุณผู้ชมท่านนี้เขียนมาหามานาว่ายังไงบ้างนะคะ ชื่อหัวข้อวันนี้ก็คือประสบการณ์มีเพื่อนเป็นนาร์ซิสซิสต์ สวัสดีค่ะคุณมานา เรียกเราว่าเอลแล้วกันนะคะ ได้ติดตามคุณมานามาหลายคลิป อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการเล่าถึงประสบการณ์การพบเจอกับนาร์ซิสซิสต์บ้าง แรกเริ่มเดิมทีก็ไม่คิดนะคะว่าจะต้องมานั่งไล่ดูไล่อ่านเรื่องโรคนี้ ก่อนที่จะได้มาเจอคลิปของคุณมานา เราลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าเคยเรียนเรื่องโรคนี้ ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มของอาการความผิดปกติทางจิตแบบคลัสเตอร์ B ผู้ป่วยจะมีอาการ dramatic อ่อนไหวง่าย อารมณ์จึงขึ้นขึ้นลงลงง่าย และชอบเรียกร้องความสนใจ สาเหตุเกิดจากทั้งในด้านพันธุกรรม การเลี้ยงดู สิ่งแวดล้อม โดยส่วนตัวไม่ค่อยอยากปรักปรำว่าเป็นเพราะเขาเลือกที่จะเป็นนาร์ซิสซิสต์ แต่การที่เด็กคนหนึ่งโตขึ้นมาแล้วจะเป็นนาร์ซิสซิสต์ประกอบไปด้วยปัจจัยมากกว่าหนึ่งอย่าง เอลมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งค่ะ เพิ่งรู้จักกันได้ไม่นานเป็นรุ่นน้อง ตอนที่รู้จักกันแรกๆ ความแปลกคือเขาเข้ามาหาเราก่อน เราสนิทกันเร็วมากๆ เขาจะคุยกับเราทุกครั้งที่ว่าง เขาอยู่ที่ไหน เมื่อไหร่ กับใคร รายงานเราตลอด พูดทำทีเหมือนใส่ใจให้กำลังใจเรา ด้วยความที่เป็นเพื่อนต่างเพศ แล้วจากการที่เขาพูดคุยมาขนาดนี้ เราโตแล้วก็พอจะดูออกค่ะ คุยกันแบบนี้เกือบครึ่งปี เราว่าไม่ปกติ แต่ก็ทดไว้ในใจก่อน หลังจากนั้นเพื่อนเราเริ่มทักว่า เออ น้องเขาสนใจแกเหรอ เพราะเขาชอบเท็กซ์มา โดยที่เอลไม่เคยทักไปก่อนเลยค่ะ แล้วก็คุยแต่ละครั้ง ครั้งละนานๆ ช่วงหลังๆเราว่าน่าจะมีอะไร บวกกับเราเริ่มชอบเขา เราก็เลยถามกับเขาว่าชอบเราหรือเปล่า เขาตอบว่าไม่ได้ชอบนะคะ แต่หลังจากนั้นเขาก็ยังพูดคุยกับเราครั้งละนานๆ และบ่อยเหมือนเดิม ถ้าคนปกติรู้ว่าไม่ได้ชอบแต่เราชอบ เขาก็น่าจะทำตัวให้เหมาะสมนะคะ แต่กับคนนี้ไม่เป็นแบบนั้น หลังจากนั้นเราก็ติงไปหลายครั้งว่าทำแบบนี้ไม่เหมาะสม แต่ด้วยความที่ต้องทำงานด้วยกันตลอดมันตัดไม่ขาดค่ะ และแล้วหายนะก็มาเยือน จากประสบการณ์ส่วนตัว นาร์ซิสซิสต์คือถ้ารู้ว่าเราชอบเขาเมื่อไหร่ คำพูดหรือการกระทำก็ดี เขาจะเริ่มเปิดเผยตัวตนออกมาแบบหน้ามือเป็นหลังมือทันทีเลยค่ะ เขาเริ่มพูดจาหยาบคาย ใส่อารมณ์ คำแก้ตัวของเขาคือ คนนี้สมควรโดนด่าแล้ว เริ่มจากคนอื่นที่เป็นความสัมพันธ์วงนอกก่อน เช่น บริกร จนสุดท้ายก็มาถึงที่เรา เขาเริ่มพูดขึ้นกูมึงกับสารพัดสัตว์ คำแก้ตัวคือ ก็เป็นเพื่อนกันแล้ว หรืออยากทำให้ชัดเจนว่าไม่ได้ชอบเรา แต่ก็ต้องการให้เราเป็นเพื่อนเขา รักเขา มี loyalty กับเขา พอเราจะตีตัวออกห่าง คือจะมาขอโทษทุกครั้ง อยากได้ความรักแต่ใช้การด่าหรือพูดจาหยาบคายเพื่อแสดงออก แล้วมาขอโทษทีหลัง บางครั้งเราไม่ได้ทำอะไรให้เขาหรอกค่ะ อาจจะพูดผิด คนทั่วไปอาจจะโกรธ แต่การมีเพื่อนเป็นนาร์ซิสซิสต์เรารู้สึกกลัวอยู่ตลอดเวลา เพราะถ้าพูดผิดหรือทำอะไรผิดก็จะโดนด่าขึ้นมา แล้วความโกรธของนาร์ซิสซิสต์ขอบอกว่ารุนแรงเหมือนพายุ เขาจะเริ่มไต่ระดับความรุนแรงขึ้นไป เหมือนลองของว่าเราโดนด่าเท่านี้ทนไหม แล้วก็ด่าเราแรงขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นออกปากขู่อาฆาตว่าจะมาทำร้ายร่างกาย โดยที่จะทำดีกับเราเมื่ออยู่ต่อหน้าคนอื่นค่ะ เราก็งงสิคะว่ามันคืออะไร เลยเริ่มหาใน Google คำค้นดังนี้ เพื่อนชอบด่าแรงๆ แฟนชอบด่าแรงๆ มีหลายข้อความแนะนำว่าการด่ากันแรงๆ เป็นจุดเริ่มต้นของความรุนแรง จะมีการทำร้ายร่างกายตามมาได้ เราก็หาต่อค่ะ เลยได้ทราบว่าความสัมพันธ์นี้เรียกว่า toxic relationship และมีคำว่า victim toxic people narcissist ตามมา ใช่ narcissist สุดท้ายก็เจอจนได้ หลังจากนั้นเราอ่านและดูคลิปเกี่ยวกับ narcissist เยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็มาเจอกับคลิปของคุณมานาที่ค่อนข้างทำออกมาสม่ำเสมอที่สุด อยากขอบคุณคุณมานามากๆ และผู้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับโรคนี้ทุกท่าน ทั้งท่านผู้รู้ และจากท่านที่เล่าถึงประสบการณ์ตรงให้ฟัง ทุกๆคลิปทุกๆบทความมีประโยชน์มากๆ อย่างน้อยๆกับเราคนหนึ่ง คุณได้ช่วยให้คนหนึ่งได้คลายข้อสงสัย และดำเนินชีวิตต่อไปได้ด้วยความสุข ขอสรุปเล็กน้อยว่า เราโดนช่วง love bombing ไป 6 เดือน ตรงนี้งงหนักมาก สับสนว่าเขาชอบหรือเกลียดเรา เพราะก่อนหน้านี้เขาชอบพูดถึงผู้ชายคนอื่นที่มายุ่งกับเราว่า ถ้ามีใครมายุ่งกับเรา จะเป็นเขาที่คอยช่วยเหลือปกป้องเรา วงเล็บในฐานะน้องชาย แต่คำพูดก็แปลกๆ เนอะว่าไหมคะ แต่เมื่อเดือนก่อนเขาคนเดียวกันกลับขู่ว่าจะทำร้ายเรา มันทำให้เราต้องเขียนมาหาคุณมานาด่วนจี เพราะเราได้มีโอกาสไปพบจิตแพทย์ หลังจากที่เราได้ discuss กับจิตแพทย์แล้ว เขามีลักษณะของ narcissist แต่จิตแพทย์ก็จำเป็นที่จะต้องได้พบกับเขาเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นจัดเป็น toxic relationship จิตแพทย์แนะนำให้เราเลิกติดต่อเขาอย่างเด็ดขาด หรือถ้ายังจำเป็นต้องทำงานด้วยกันให้ติดต่อด้วยน้อยที่สุด ลักษณะของ narcissist จากประสบการณ์ของเรา ถ้ามี narcissist อยู่ใกล้ตัวคุณจะรู้สึกอย่างไร ขอแบ่งออกเป็น 3 ช่วงตามประสบการณ์ของเรา ช่วงแรก Love Bombing คุณจะรู้สึกเหมือนเจอคนที่ถูกชะตามาก เหมือนเทพบุตร เทพธิดาที่เดินออกมาจากในนิยาย เหมือนเด็กน้อยที่ไม่มีพิษสง เหมือนเจอคู่แท้ วงเล็บคำอธิบายนะคะ เขาทำเทคนิคเลียนแบบเรา เพราะโดยปกติเราจะชอบคนที่ชอบทำอะไรเหมือนกับเราค่ะ เขาหน้าตาหมดจด ตาใส เราพูดอะไรตามใจไปหมด วงเล็บตรงนี้จะทำให้เราเข้าใจผิดว่าเขาชอบเรา เขาจะปากหวาน พูดดีกับทุกคน อัธยาศัยดี เข้ากับทุกคนได้ดี มั่นใจ เป็นคนที่แต่งตัวดี ทำงานหรือเรียนเก่งสุด ชอบเล่าเรื่องความสำเร็จในอดีต วงเล็บตรงนี้ต้องการแสดงอารมณ์เชิงบวก คุณจะรู้สึกเหมือนเขามาจีบเรา แต่จะยังรู้สึกได้ถึงความไม่มั่นคง เพราะจะไม่มีวี่แววในการอยากมีคอมมิตเมนต์ถ้าคุณต้องการจะไปต่อ และไม่มีวี่แววว่าจะเลิกคุยแบบเชิงคนรักในขณะที่คุณต้องการความสัมพันธ์แค่เพื่อน คล้ายๆกับว่าเขาจะบริหารเสน่ห์ตลอดเวลากับเรา เพราะนาร์ซิสซิสต์เสพติดดราม่า เขาต้องการความรู้สึกอยู่ตลอดเวลา คือทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตเหมือนอยู่บนรถไฟเหาะ เพราะชีวิตเขาไม่มีความสุข โดนบังคับมาอีกทีจากพ่อแม่ที่คาดว่าน่าจะเป็นนาร์ซิสซิสต์ ช่วง Love Bombing ก็จะต้องการความรู้สึกเชิงบวก ถ้าเราชมเขาหนักหรือรู้ว่าเราชอบ ก็จะไปขั้นที่2 คือช่วงที่ต้องการ2อารมณ์ทั้งเชิงบวกและเชิงลบ ขั้นที่2จะกินเวลามากน้อยขึ้นกับว่าเราจะรู้ตัวเมื่อไหร่ หรือเราสามารถถอยห่างได้เมื่อไหร่ ถ้าไม่จำเป็นต้องอยู่ พอเห็นสัญญาณไม่ดีให้ไปเถอะค่ะ เพราะเขาจะทำตัวน่ารักให้เราหลงกลได้ง่ายๆเลย ยิ่งรู้ว่าเราเอ็นดูหรือเคยชอบเขา มันการันตีให้เขาอยู่เหมือนกันว่าเราจะไม่ทำร้ายเขา เขาก็จะยิ่งเหยียบย่ำใจเรา ในกรณีของเราเขาใช้ความเด็กกว่า ทำตัวเป็นน้องเข้ามาแบบน้อง เราก็เอ็นดู เราโดนมาหมดค่ะ ทั้ง manipulation และ gaslighting อีกกรณีหนึ่งที่ทำให้เหยื่อออกมาไม่ได้ เพราะเคยได้รับความรักเหมือนถูกลูกศรปักอกพันดอก เขาก็จะคาดหวังว่าจะได้รับความรักแบบเดิมถ้าทำตัวดี วงเล็บว่าเป็นความรักแบบมีเงื่อนไข เป็นความรักเพียงชนิดเดียวที่นาร์ซิสซิสต์รู้จัก ทำให้ตรงนี้เหยื่อจะโทษตัวเองว่า หรือเพราะเราไม่ดีเลยไม่ได้ความรักแบบเดิม จริงๆไม่ใช่ค่ะ คุณปกติดี ตอนที่เข้าขั้นที่2แรกๆเรางงค่ะว่าทำไมโกรธแรงจัง จนช่วงหลังเรารู้สึกกลัว อันนี้สำคัญค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าอยู่กับใครแล้วรู้สึกกลัว เช่น กลัวว่าเราจะพูดผิดแล้วทำให้เขาโกรธ หรือใดๆก็แล้วแต่สัญญาณชัดค่ะ แล้วหลังจากโกรธแล้วด่าว่าเราเป็นสารพัดสัตว์ แล้วเขาก็จะมาขอโทษเราทุกครั้ง หรือบางครั้งทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่ใช่ว่าสำนึกผิดหรืออะไรนะคะ เพราะถ้าสำนึกผิดเขาจะไม่ทำอีก เขาแค่กำลังฝึกเราค่ะ ให้เราคิดว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องปกติ และนี่คือตัวตนของเขา ใช่ค่ะ นี่คือตัวเขา แต่เขาคือบุคคล toxic ค่ะ ที่เขาต้องการจะ manipulate ผู้คน เพราะมีคนที่ manipulate เขาอีกที คนที่เขาทำอะไรไม่ได้ อาจจะด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ เช่น คนที่อยู่ในระดับสังคมที่สูงกว่าหรือเท่าเทียมกัน คนที่มีผลประโยชน์กับเขา คนที่เขาชื่นชม ชื่นชอบ หรือพ่อแม่ที่เป็นนาร์ซิสซิสต์ คุณจะรู้สึกเหมือนถูกหลอกใช้ถ้าเป็นเพื่อน หรือถ้าเป็นแฟนกัน คุณจะรู้สึกว่าคุณเป็นตู้ ATM เคลื่อนที่ของแฟน หรือไม่ก็รู้สึกเหมือนเป็นเครื่องประดับที่แฟนเอาไว้ควงไปอวดเพื่อน เวลาอยู่ต่อหน้าเพื่อนเขาทำเหมือนรักเรา แต่พอกลับถึงบ้านก็ด่าทอเรา ถ้าเป็นการทำงานเป็นกลุ่ม เขาจะต้องการเป็น front row ต้องการเป็น gatekeeper เพื่อจะได้ดูและ manipulate ทุกอย่าง ถ้ามีอะไรผิดพลาด เขาจะโทษคนอื่นก่อน แล้วจบที่หัวเสียกับตัวเอง Narcissist มีนิสัยชอบ manipulate ถ้าเราไม่ทำตามหรือเราทำนิ่งใส่ เขาจะด่าเราหนักขึ้น แต่ให้คุณทำไม่สนใจต่อไป ให้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ อย่าหวั่นไหวกับสิ่งใดๆ และไม่ต้องไปด่าเขากลับนะคะ จะยิ่งเพิ่มความโกรธให้เขา Narcissist มีนิสัยชอบการแข่งขัน ชอบเป็นที่หนึ่ง ชอบครอบงำ เราไม่ต้องไปเถียงแข่งอะไรกับเขาค่ะ เถียงกับเขาเหมือนเถียงกับเด็กๆ แล้วยิ่งถ้าโต้ตอบกลับเป็นคำถาม เขาจะโกรธมากๆ เช่น ถ้าเขาพูดกับคุณว่าทำไมคุณใส่เสื้อสีเขียวมาวันนี้ วงเล็บ เขาคาดหวังให้คุณขอโทษหรือขอความเห็นจากเขา แล้วไปเปลี่ยนเสื้อซะ นี่คือนิสัยของ Narcissist จากประสบการณ์ของเรานะคะ ถ้าคุณถามกลับว่าทำไมจะใส่ไม่ได้ อันนี้เขาไม่ค่อยชอบค่ะ แต่ถ้าถามว่าแล้วทำไมคุณถึงใส่เสื้อสีเหลือง เขาจะตีความว่าเราไปดูถูกรสนิยมของเขาที่ดีเลิศไร้ที่ติ วงเล็บรสนิยมที่หมุนรอบตัวเขาคนเดียว เรื่องความมโนขอบอกตรงนี้เลยค่ะว่าหนักมาก เขาจะชอบด่าเราในเรื่องที่เราไม่รู้เรื่อง ทุกวันนี้เอลยังงงอยู่เลยค่ะว่า เรื่องนั้นมันมาเกี่ยวกันได้ยังไง เช่น ด่าเราว่าโกงเงินบริษัท แต่คนที่ทำบัญชีคือเขา แบบนี้งงหนัก หนักมากจริงๆ ขั้นที่3 เขาต้องการแสดงอารมณ์เชิงลบล้วนๆค่ะ ไม่มีคำว่าขอโทษแล้ว ถ้ายังจะอยู่ต่อก็จะโดนความรุนแรงที่มากกว่าการว่ากล่าวค่ะ เคยอ่านประสบการณ์คนที่มีคนรักเป็นนาร์ซิสซิสต์ขอบอกว่าน่ากลัวมากจริงๆ เขาจะทำกับคู่รักเรากลับเป็นเหยื่อ ใช่ค่ะ เหยื่อความรุนแรงนั่นเอง จริงๆแล้วยังมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นแต่สามารถลงรายละเอียดได้เพียงเท่านี้ค่ะ อยากจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่กำลังตกเป็นเหยื่อของนาร์ซิสซิสต์และเพื่อนๆที่เป็นนาร์ซิสซิสต์เองมีนาร์ซิสซิสต์หลายคนที่เลิกเป็นได้ เราอยากกอดคุณ คุณทุกคนที่เป็นเหยื่อของความรุนแรง ส่วนคุณที่เคยเป็นนาร์ซิสซิสต์แต่ตอนนี้ออกมาจากฝันร้ายนั้นได้แล้ว เราอยากให้รู้ว่าทั้งหมดนี้เราเขียนขึ้นจากความรัก เราอยากให้คุณเชื่อนะว่าโลกนี้มันมีความรักจริงๆ ความรักที่คนคนนั้นเขาไม่ต้องการอะไรจากคุณ วันนี้เราพักงานจากบริษัทนั้นแล้วค่ะคุณมานา เราหวังว่าการหายไปของเราจะเปลี่ยนแปลงเขาได้ เรานี่แหละอดีตนาร์ซิสซิสต์ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะ ถึงเรื่องที่คุณผู้ชมท่านนี้เขียนมาเล่าให้ทั้งมานาและคุณผู้ชมท่านอื่นๆฟังนะคะ ถ้าคุณผู้ชมที่ฟังแล้ว มีความเห็นด้วยไม่เห็นด้วยหรือว่ารู้สึกยังไงหรือว่าอยากจะแชร์เรื่องของคุณบ้าง จะเขียนมาหามานาในช่องคอมเมนต์เพื่อที่คนอื่นจะได้อ่านเหมือนกัน หรือว่าอยากจะเขียนมาหามานาเป็นการส่วนตัวก็เขียนมาได้ทางอีเมลนะคะ หรือว่าทักแชทมาได้ทางช่อง Mind Meds ใน Facebook นะคะ เพจ Mind Meds ใน Facebook ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ ที่วันนี้เรามานั่งฟังเรื่องราวของคุณผู้ชมท่านนี้แล้วก็มาเปลี่ยนบรรยากาศการพูดคุยกับมานานะคะ ขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ